สวัสดีครับผมต่อเลยครับ จากคลิปเมื่อกี้ เนาะต่อไปเลยแต่เมื่อกี้พลาดแล้วไม่ได้เล่นนะเล่นไปก่อนไม่เป็นไรครับ ถูกจะถูกผิดไม่รู้ครับอ่า ก็ขณะรอก็ กล่าวทักทายครับสวัสดีครับผม อ่า ก็เทรดต่อนะครับเป็นการบันทึกการเทรดนะครับมีอ่าหลายๆคนก็อยากให้บันทึกการเทรดให้ดูอะไรเงี้ยผมก็ เก็บบันทึกการเทรดให้ดูแล้วกัน เนาะโอเค ดูกันต่อไป หมายแรกของการเริ่มคลิปครับมักผิดเสมอเมื่อกี้จริงๆก็ไม่ควรเล่นครับแต่ดันเล่นก็ไม่เป็นไรครับ ที่ไม่ควรเล่นเพราะว่ามันปล่อยไปนานแล้วมันหลุดไปแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องของมันนะครับอ่า อย่างนี้วิ่งกลับหาจุดนะครับไม้นี้อ่า เอาไงดี อ่าโอเคสับกันละรอกันหน่อยดีกว่า เมื่อกี้ผิดไปเนาะ รอก่อนรอก่อน จะรอให้มันกลับเข้าที่ก่อน รออีกแล้ว เริ่มคลิปมารอตลอดอ่ะ น่าเบื่อ มันกลับมาตรงกันนะเลยเล่นลืมพูด ปกติเล่นเองก็ไม่ค่อยพูดนะจะพูดทำไมเนาะ ก็ บางทีพูดบางทีไม่พูดนะครับไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากัน อันนี้แอบย้อนขึ้นมา เล่นต่อตามไปเลยดีกว่า โอเค ครั้งนี้ ก็ยังต่ำกว่าอยู่เนาะ อืม ขึ้นอีกหน่อยสิจะเล่นแล้วเนี่ยจะเล่นแล้วเนี่ย อ่ะเล่นเลยดีกว่า เนี่ยแล้วมาขึ้นตอนนี้ครับ <laughs> เริ่มลุ้นแล้วเริ่มกดดัน เอ่อเดี๋ยว สี่โมงสี่ห้าเลิกนะครับ มียี่สิบเจ็ดกว่านะจะยี่สิบแปด ว่า ถึงสี่ห้าก็คือผมเล่นมาหนึ่งชั่วโมงละก็ เลิกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ อีกสักรอบอีกสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยนะอ่า โอเคก็ เหมือนเดิมพูดต่อนะ จะรอดยากครับไอ้นี้ ปึ๊บเกือบรอด แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี อ่า ขึ้นเสร็จขึ้นเสร็จขึ้นเสร็จ ขึ้นเสร็จ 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 เสร็จเสร็จ ไม่ขึ้นจะแทงนะ จะเล่นแล้วนะ เล่นเลย นี่นะ แย่ละ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้เสมอครับ น่าเบื่อ ให้รอดให้รอดก่อน แล้วก็ลงมาให้ลุ้นตลอด โอเค ไม่เป็นไร เริ่มเล่นนอกกรอบ พอเล่นติดกันนานๆแล้วมันแล้วมันอย่างเงี้ยครับมันเริ่มมันบางทีมันคุมตัวเองไม่ได้ ไม่รออะไรเงี้ย ก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> บ้าจริง ก็อย่าทำตามนะครับ ไม่เอานะครับ อ่ะแพ้ไป สมหน้าตัวเองครับเมื่อกี้ ต้องมาผิดสามครั้งติดอีกแล้ว ต้องมาลุ้นอีกแล้ว อืม เอาเอา เอาก็เอา ไม้เมื่อกี้เว้นแล้วมาเล่นไม้นี้ก็สบายใจสบายตัวไปแล้วครับ ยังลุ้นอีกนะ โอ้อันนี้เริ่มกดดันตื่นเต้นจริง โอเครอด อ่า ขออนุญาตพอครับ เพราะว่า ใจตัวเองไม่ได้ละ เกือบหนึ่งชั่วโมงละ ก็ อ่า ยังไงเนี่ยตรงนี้จบไว้แค่นี้ก่อน นะ เพราะว่า รู้สึกกดดันนี้ไม่รู้ นะครับ ก็ ยังไงก็ เอ่อ ดูแล้ว ก็เห็นจุดผิดพลาดที่ผมทำด่าตัวเองไปเรียบร้อยเมื่อกี้ ก็อย่าไปทำตามนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เมื่อกี้ อืม อย่าไปทำตามนะ หยุดรอ ให้มันเข้าระบบเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะถูก นะครับ แล้วแรงกดดันก็จะลดลงด้วย อ่า โอเค ถ้า ได้ดูทั้งสองอันเนี่ย จะรู้ว่า ไอ้ระยะเวลาที่มันนานขึ้นแล้ว มันก็เพิ่มแรงกดดันให้เรานะครับ เล่นติดต่อกันมาพอสมควรเนี่ย ควรจะพักบ้าง อย่าไป <laughs> อย่าไปหมกมุ่นกับมันนะครับ อืม โอเค ก็วันนี้พอดีหนึ่งชั่วโมงนี้เนี่ย ได้ไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณ อะไรเนี่ย อะไร มองดูตรงนี้ไม่ได้นะ อ่า หนึ่งชั่วโมงนี้ได้ประมาณ ก็ไม่เยอะครับ อ่า ประมาณ สิบ กว่าเหรียญเอง สิบกว่าเหรอ ประมาณยี่สิบนะครับ ก็ เกือบเกือบยี่สิบ ได้ไม่เยอะ นะครับ แต่ว่าที่น่าแต่น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับหลายคนนะครับ ช่วงที่เราหยุดรอได้กับ ช่วงที่ เนี่ยผมเล่นผิดพลาดนะครับ แต่ก็ แก้กลับคืนมาได้ นะครับ ก็ อ่า ยังไงน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ